ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ
ได้แล้ว
ตกปลานะครับบรรยากาศ ฝนตกนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยเนี่ย นะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ
ถ่าย
นะครับเดี๋ยวผมเอาขอบขนมปังออกก่อน ถ้าไม่เอาขอบเนี่ยครับ ปลามันจะกินสะดุด อ่าเอาเบ็ดหุ้มไปนะครับ นะครับสูตรใครสูตรมันครับการการบี้การอะไรสูตรใครสูตรมัน นะครับผมก็มีหัวเชื้อวันนี้ใช้หัวเชื้อ อ่าหัวเชื้อกะทินะครับให้มันหอม หอมนะครับ บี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 นะครับ น่ากินนะครับหอมนะครับถ่ายต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเวียงนะครับเวียงเบ็ด ตามมาเลยครับตามมาเลย เราจะตกธรรมดาไม่ได้นะครับเราต้อง เวียงข้ามภาคเลยนะครับเดี๋ยว จะเวียงให้ดูนะครับ โอเคนะครับเราก็ ปล่อยเบ็ด ปล่อยเบ็ดครับเปิดหน้าลอก นะครับเพื่อให้ปลากินนะครับ โอเคนะครับดูนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ โอ้โหฝนตก นะครับ อ่าไม่รู้ปลาจะกินหรือเปล่านะครับ นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคลิปนี้นะครับขอบคุณถ้าได้ปลาเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันจะได้ไหมนะครับ โอเคครับ นี่โอเค พอพอพอ
อ่า
เยอะแทบตาย ดูดิได้ตัวเนี้ย ไอ้เวน โอเค